อ่าทีนี้มาดูวิธีถอดถอดมันออกมาจากหน้ามันนะครับ ก็มันจะมีเขี้ยวล็อกทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ทุกตัวจะมีเขี้ยวล็อกแบบนี้หมดนะครับ จะอยู่บนจะอยู่ล่างแล้วแต่นะครับ ก็งัดตรงนี้ออกเบาๆนะครับ อย่างงัดเยอะ สี่จุดนะครับ อ่าพอสี่จุดแล้วปุ๊บเราก็จะออกช่องแอร์เราก็จะออกมาได้แบบนี้นะครับ ของเก่าเลย ของเก่าเลยวัสดุตรงนี้จะเป็นยางเก่าๆนะครับ ซึ่งซึ่งน่าจะแตกหักหมดแล้วแหละ นะครับ เราก็ดึงดึงตัวนี้เราออกมา แล้วก็เรียงใบให้ดีนะครับ มันจะมีใบหนึ่งที่มีแกนใหญ่กว่า อ่าเห็นไหมครับ พอนึกภาพออกไหมครับ เราก็จะ เอาตัว การโยกนี้ออกนะครับ วิธีใส่เราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าไอ้ตัว ไอ้ตัวเฟรมตัวนี้ครับ มันจะมี มันจะมีด้านหนึ่งที่มีบ่าเป็นร่องนะครับ ตัวตัวที่ผมทำไปก็จะมีตัวที่เป็นสำหรับเข้าร่องมันนะครับ ก็จะสลับซ้ายขวาไม่ได้นะครับ <coughs> นี่นะครับ ตัวตัวตัวคีบลมเนี่ยเรียงเรียงลำดับดีๆนะครับ เราก็จะใส่คีบลมลงไปนะครับ ใส่คีบลมเรียงไปครับ ทำไมถึงต้องเรียงดีๆนะครับ เพราะว่าแกนของคีบลมเนี่ย มันขนาดไม่เท่ากันนะครับ มันจะมีอยู่แกนหนึ่งที่ใหญ่ ซึ่งแต่ละช่องมันจะวางคีบใหญ่ไว้คนละตำแหน่ง ครับเราก็เรียงเข้าไปอย่างนี้นะครับ ใส่ตัว จับด้านนะครับค่อยๆใส่นะครับมือผมจะสั่นนิดนึงนะครับวางดีกว่า เมื่อใส่ไปได้ท่านี้นะครับ ก็เอาตัว ตัวดึง คีบลมนะครับ ใส่ใส่เข้าไปทีละตัวนะครับ ไล่จากตัวล่างไปนะครับ มันกลับซ้ายกลับขวาได้นะ กดเบาๆนะครับ อ่า กดเบาๆก็เข้าแล้ว ไล่ไปครับ พอดีว่าถ่ายทำนอกสถานที่นะครับ ปกติจะทำบนเก้าอี้โต๊ะดีๆนะครับ ตอนนี้เอี้ยวตัวทำทำไม่ค่อยถนัด ใจเย็นๆนะครับ ขั้นตอนนี้ใจเย็นๆนะครับ ใส่เข้าไปก็จะได้ท่านี้นะครับ เช็คเช็คตัวล็อกให้ดีนะครับ กดเข้าไปนี่ไม่ได้กดแรงนะครับ ถ้ากดแรงไม่กดแรงแล้วไม่เข้านี่ต้องดูก่อนมีอะไรติดคารูอยู่ไหมฮะ อ่า อันนี้เรายังไม่ได้ลอกกระดาษออกนะครับ แต่ของคุณเอาไปคุณต้องไปลอกกระดาษออกหมดเลยนะ มันจะเป็นตัวใสแบบนี้นะ แล้วก็วางวางกลับเข้าไปนะครับ ดูดูเหลี่ยมดีๆนะครับ ของเดิมอ่ะ ของเดิมอ่ะมันจะมีเขี้ยวล็อกด้านข้างเนี่ยเต็มไปหมดเลย แต่ผมไม่ได้ทำไปนะครับ เพราะว่า ของผมจะใช้วิธียันบนยันล่างไว้นะครับ ไม่ให้ ไม่ให้มันขยับนะครับ ทีนี้พอใส่กลับเข้าไปจะเช็คดูว่าไอ้ตัวนี้เราปรับด้านในได้ไหมนะครับ ของผมใส่ไม่ตรงนะครับ ใส่ใหม่ครับ อ่าขามันจะต้องไปคล่อมอยู่ด้านในนะครับ ตอนนี้ปรับในได้แล้วนะครับ ปรับนอกได้แล้วนะครับ ปึ๊บมา ใส่กลับเข้าไปนะครับ ดูเหลี่ยมให้ดีนะครับ เช็คความเรียบร้อยอีกทีนะครับ ทีนี้ก็ใส่ช่องลมกลับเข้าไปนะครับ ช่องนี้เวลาใส่กลับมันจะติดเหลี่ยมนี้นะครับ ให้เปิดเกะขึ้นนะครับ กดกดตัวนี้เข้าไปนะครับ อ่าซุปช่องลมเราก็จะกลับเข้าที่แล้วนะครับ ก็ ทำกับช่องหนึ่งช่องสองเหมือนกันนะครับ ช่องสามช่องสี่นี่ก็ทำอีกแบบหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ